ดูสิดูสิ เมนูอะไรเนี่ย
เบคอนย่าง
เบคอนย่างเหรอ โอ้โห ลูกชายแม่ เตรียมทำให้แม่กินด้วย กลัวแม่เหนื่อยนะ แม่กลับเหนื่อยๆโอ้ยลูกชายลงมือทำเองเลยนี่ดูในเตาดูในเตาเบคอนย่าง สุดยอดไหนหันมาสิ น่ารักที่สุดเลยครับ แม่รอ รอรับประทานค่ะ
น้ำจิ้มอยู่บนโต๊ะ
อ๋อ น้ำจิ้มอยู่เตรียมพร้อมน้ำจิ้มเรียบร้อย โอเค หอมหอมหอมใกล้เสร็จยังใกล้เสร็จยัง
ไปเรื่อยๆจนกว่าเสียงมันจะเริ่มเบาลงอ่ะอย่างนี้เริ่มเบาอันนี้ได้ละ
อืม